สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันไอซ์ค่ะและสุค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาอยู่กันที่โรงเรียนโรตารี่กรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนจะพาทุกท่านไปพบกับสถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนของเรา และจะพาทุกท่านไปส่องหนุ่มหล่อสาวสวยประจำของโรงเรียนของเราค่ะถ้าทุกท่านอยากรู้ว่าคือใครตามมาเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าโรงเรียนของเรา ในเวลาเช้านะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่เช้าแล้วบ่ายแล้วร้อนมากด้วยค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ ลงรถประจำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเดินมาเพื่อวัดอุณหภูมิหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็จะต้องเดินไปเพื่อไหว้ฐานพระและสมเด็จย่าประจำโรงเรียนของเราค่ะ
ในส่วนของมุมนี้นะคะก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับพวกเราตอนเที่ยงๆนะคะ ก็สามารถทำกันบ้านหรืออ่านหนังสือได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แอบส่องหนุ่มๆด้วยค่ะ
โอ้โหติวหนังสือกันด้วยค่ะ อ่านว่าอะไรนะคะคำเนี้ย
นี่นะคะเราก็อยู่กันที่โรงอาหารหลานย่านะคะ สถานที่นี้เราใช้ทานอาหารในตอนกลางวันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราทานอาหารกันเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์แม่ป้าจอยกันนะครับ ตามมาครับ
ป้าจอยเป็นใครคะป้าจอยเป็นใครคะ
เป็นแม่ครัวของโรงเรียนนี้ครับ
เออ
จอยครับเป็นไงบ้างครับที่ทำอาหารให้กับเด็กโรงเรียนนี้กินครับ
เอาตอบสิ
ก็ดีใจป้าก็มีงานทำเด็ก ๆ ก็กินอิ่ม
เหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยแต่ก็มีความสุขเพราะป้าชอบ
นี่
น้องสาวเหนื่อยไหม
ประจำวันของผู้ชายนะครับ ตอนนี้ก็จะเล่นฟุตบอลนะครับอ่ะ
ไหนเล่นโชว์หน่อยเล่นโชว์หน่อย ไป
ค่ะ และเรานะคะก็จะไปตามหาคุณครูท่านหนึ่งที่ทุกคนต่างให้การยอมรับว่าเขานี่หน้าตาดีที่สุดแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ เราตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือคุณครูที่ทุกคนต่างให้การยอมรับว่าหน้าตานี่มาที่หนึ่งของโรงเรียนเลยค่ะ ขอสอบถามนะคะว่าทำไมคุณครูถึงเลือกมาสอนที่นี่คะ
อะไร ถามใหม่ถามใหม่
ขอสอบถามค่ะว่าทำไมถึงเลือกมาสอนที่นี่
เรื่องมาสอนที่นี่
ใช่
เพราะโรงเรียนที่นี่มีความพร้อม เด็กๆน่ารัก
ค่ะ แล้วสอบถามนะคะว่าคุณครูจบ คณะอะไรจากมหาวิทยาลัยอะไรคะ
ครูจบมหาวิทยาลัยบูรพา คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการสอนสังคมครับ
แล้วคุณครูคิดว่าเด็กที่นี่นะคะ มีความน่ารักมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้ย น่ารัก น่ารักเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของเด็กๆ น่ารักแบบ ธรรมชาติ ลองโคตร
โอเค
ค่ะ และนี่นะคะคือคุณครูประจำชั้นของเราค่ะ ขอสอบถามนะคะว่ารู้สึกยังไงที่ได้มาประจำชั้นพวกหนูคะ
เอาจริงๆเลยเหรอ
จริง
จริงค่ะ
ห้องนี้ไม่ดื้อหรอกแต่ซนซนเหมือนเด็กเลย แต่ก็มีความน่ารักในตัว แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ไปแกล้งน้องอะมันจะดีมากเลย ขอเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยเรื่องอื่นไม่มีอะไรเลยห้องเนี้ย พอแล้วแหละยังทำไมอ่ะ
อ่ะมีคำถามอีกไหมคะ มีคำถามอีกไหมคะ
ก็คิดว่าความภาคภูมิใจในตัวพวกหนูอะค่ะ มีอะไรบ้าง
อืม
เตรียมด้วย
สดสดบทไม่มีค่ะ
ห้องนี้เป็นเด็กเรียนเก่ง
อ่า
ใช่แล้วก็ขยัน ส่งงานตรงเวลา อันนี้คือสิ่งที่ครูภูมิใจ อืม
ค่ะก็ไม่มีแล้วค่ะ
โอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวจะร้องค่ะที่จะจบชั้นม .3 ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันยังเร็วไปครับ ผมรู้สึกอยากอยู่นานกว่านี้ เพราะว่าผมคิดถึงเพื่อนๆเพื่อนๆที่ดีต่อผม
รู้สึกยังไงที่จะต้องจากเพื่อนเก่าแล้วไปหาเพื่อนใหม่คะ
ก็รู้รู้สึกใจหายมากค่ะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปี แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโต แต่ว่าเราก็ยังรักกันเหมือนเดิม
นี่
ค่ะ รู้สึกยังไงกับเพื่อนๆห้องม .3 และเพราะอะไรคะ
รู้สึกผูกพันมากค่ะ เพราะว่ามีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดถึงในบางครั้ง เราผิดใจกันไปบ้างแต่ว่าเราก็ปรับทำความเข้าใจกัน และสุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่ารักเพื่อนทุกคนมากนะคะ
รู้สึกยังไงกับคุณครูในโรงเรียนนี้คะ
ก็รู้สึกว่าคุณครูในโรงเรียนนี้นะคะ ดีทุกท่านเลย แม้บางท่านเราอาจจะไม่ชอบท่านบ้าง แต่ว่าเราก็ปรับความเข้าใจหรือว่าพูดคุยกันจนแบบเข้าใจกัน ก็อยากจะขอโทษคุณครูบางท่านที่เราอาจจะทำไม่ดีใส่ท่าน และอยากขอบคุณครูทุกท่านในโรงเรียนนี้นะคะ ที่สั่งสอนเราจน